เจ้าสวดมนต์แต่นินทา เจ้าทำทานแต่เอาเปรียบ เจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคน เจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำ เจ้ามีมิตรแท้แต่เจ้าไม่แท้ เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียง เจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปัน เจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่ เจ้างดเนื้อสัตว์แต่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ เจ้าหาตัวเองไม่เจอแต่กรรมหาเจ้าเจอ การมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาแต่ถูกต้องอย่างมีคุณค่า ดีกว่ารวยล้นฟ้าแต่ขาดคุณค่าของความเป็นคน